วิธีแก้ประตูหลังเปิดจากด้านในไม่ได้ ไปดูกันเลย วิธีแก้ประตูหลังเปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้นี่หมายถึงว่าเปิดจากด้านในไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดจากด้านในไม่ได้นะครับ ให้มาดูตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าที่ล็อกเด็กนะครับ เวลาเรากดลงด้านล่างแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะเปิดจากด้านในได้เลยนะครับ จุดประสงค์ที่เขาทำมาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำเป็น safety นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เด็กนี้สามารถเปิดจากด้านในออกได้นั่นเอง วิธีเปิดเราต้องเปิดจากด้านนอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะเปิดประตูนี้ได้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งปกตินะครับ ถ้าทำแบบนี้ เราก็จะสามารถเปิดประตูได้เป็นปกติ ถ้าท่านใดประสบเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ให้มาดูที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีอยู่กับรถ 4 ประตูนะครับ ทุกคันก็จะมีแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดเจอแบบนี้ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ล็อกไว้แน่นอนครับ